สนับสนุนโดย Hilux Revo TRD Sportivo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ปลากระป๋องโรซ่า เชนไดรท์
และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคราวนี้เป็นหน้าที่ของทีมของน้องเกรซก่อนเลยเอ้ยแต่เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงสลับที่นั่งกับพี่บอลล่ะครับ
หนาวค่ะนี่ลงท่อแอร์ลงพอดีเลย
ทำไมอ่ะ แอร์ลง น้องไม่สบาย
ครับผม
ใช่
ครับทำอะไร
โอ้
โอ๊ยรู้สึกเหมือนจะมีไข้
อะไรนะ
รู้สึก
อะไรนะ
มันจะมีไข้
พี่คะพี่คะฉันหนาว
คนแพ้ก็ดูแลตัวเองไป
ไม่มีการปลอบประโลม
เป็นทีมของน้องเกรซนะครับกับนะฮะน้องต้อนะครับเรามีภาพเบื้องหลังว่าน้องเกรซฮะเขาจะมีเทคนิคพิเศษที่ทำให้น้องต้อนั้นเขามีความมั่นใจตัวเองอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ใช่
ชอบเพลงของใครคะ
เอชเชรันอเดลแซมสมิธเจมส์เบย์อะไรเงี้ย
อ๋อตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยวันนี้ถ้าร้องได้อยากร้องเพลงอะไร
อังกฤษ Someone Like You จากอเดล I heard that you settled down, that you found a guy and you're very now.
เราต้องร้องให้คนที่ไม่เคยฟังเพลงนี้ ร้องแล้วเข้าใจในสิ่งที่เราพูดสื่อสารได้
อ่าครับ
อาจจะมีความกระเสาใส่ในเรื่องของอารมณ์ถูกต้องแล้ว
ฮะ
แต่ว่าอาจจะต้องมีความชัดของคำ
ฮะ
สื่อสารความหมายตาม meaning
อือฮึครับ
spelling ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นะคะเกรซก็อยากให้เขาแสดงศักยภาพในสิ่งที่เขามั่นใจในสิ่งที่เขาคิดว่า เขาอยากจะมาสานฝัน ให้เขาเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
ผมโดนดูถูกมาตลอดไม่ว่าจะที่บ้านหรือว่าเพื่อนให้ทางบ้านได้รู้ว่าผมก็ทำได้นะครับเขาคงไม่คิดว่าผมจะมาถึงจุด ตรงนี้ อาจจะไปไกลกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้
คุณผู้ชมครับน้องต้อนะฮะบอกว่าทั้งชีวิตของเขาไม่เคยได้รับโอกาสอะไรวันนี้เป็นครั้งแรกจากน้องเกรซที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาเขาจะทำความฝันของเขาเป็นจริงได้หรือไม่เป็นกำลังใจให้เขาด้วยครับที่วันนี้เขามาพร้อมกับความฝันที่ว่าจะนำเงินรางวัลไปซื้ออุปกรณ์ดนตรีเพื่อใช้ในอาชีพของเขาเองครับกับบทเพลงนี้ครับ Someone Like You ครับเชิญครับ
I heard that you settled down, that you found a guy and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give you. Oh, friend, why you so shy? And like you to hold it back or hide from the light. And I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you see my face and that you'll be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. And I wish nothing but the best for you. Oh, you don't forget me, I beg you. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. And I wish nothing but the best for you. Oh, you don't forget me, I bet I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
และนี่คือน้องต้อนะครับ พี่เป็กกี้ครับ
ร้องยากนะเป็นเพลงผู้หญิงนะ คุณต้อทำได้ดีนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ทำได้ไพเราะนะ เท่มากด้วยนะคะ อยากให้ใช้ชีวิตให้เข้มแข็งเหมือนพลังเสียงที่เปล่งออกมาวันนี้ค่ะคุณต้อ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
บอลครับเป็นยังไงครับ
เป็นเพลงของคุณอเดลนะฮะ สมัยที่ผมเรียนที่ลอสเซลีผมก็ได้ฟังที่บทเพลงนี้
ที่ไหน
เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ที่ไหนนะ
ฮะ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ
ตอนนั้นเรียนอยู่ฟรัง
ฝรั่งเศส
ทน เยี่ยมเอามือมานี่
เพราะว่านี่ก็เรียนอยู่เมกา
อุ้ยประเทศอเมริกา
เมกาบางนา
บางนา
ไม่มีไม้ถามฟังเกส
ไปเรียนที่ไหนมา
ปาร์ค
โอ้โหกรุงปาร์ค
อิตาลี
ปากช่อง
เชียบจอกับเพื่อนจอกับเพื่อน
ก็คืออยากจะบอกว่าคุณต้อนะฮะก็คือถือว่าอีกหนึ่งบุคคลครับ ที่น่าทำเพลงนะ เสียงคุณดีนะครับ และโรคซึมเศร้าอย่าไปเครียด เชื่อผมคนเราปล่อยชีวิตให้สบายๆอย่าไปเครียดคุณเชื่อผมดิคุณอย่าเครียด
โอ้ย
คุณอย่าเครียดเลยชีวิตมันต้องมีความสุขอย่าเครียด
โอ้ย
เขาไม่เท่าไหร่โอ้พี่บอลเครียดมากเลยตอนนี้
เอาขอบคุณพี่บอลครับ
ครับ
ไปที่หัวหน้าทีมของเราน้องเกรซครับเป็นยังไงบ้าง
แกชอบประโยคที่เขาพูดว่า ผมยังเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีกผมรู้สึกว่านี่ยังไม่ใช่ที่สุดทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดเวลาเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมได้เรื่อยๆฝึกพัฒนาตัวเองอยากจะเป็นกำลังใจให้ทั้งเรื่องเพลงแล้วก็เรื่องชีวิตด้วย
ขอบคุณน้องเกรซมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับ ทุกอย่างอุปสรรคต่างๆไม่ว่าการดูถูกหรืออะไรก็ตามเก็บไว้เป็นพลังคนเราไม่ทุกข์ก่อนจะไม่รู้เลยว่าความสุขเป็นอย่างไรและวันนี้คุณต้อก็ทำได้จริงๆนะฮะยินดีด้วยนะครับเอาละเชิญไปพักได้เลยนะครับเชิญทางด้านนู้นเลยนะ มาถึงทีมที่2กันบ้างนะครับนั่นคือทีมของพี่บอลและน้องบอมแบมนะครับ
แน่นอน
ไปชมภาพเบื้องหลังกันครับเชิญครับ
จากพี่ดูหนูเต้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดูสดใสดีรู้จักเพลงเมลีไหม
รู้จักค่ะ
เอาฉบับกระแตเลย
สุริยา เลื่อนลาลับสุดขนานับ นานปีณริมฝั่ง มานาที
เอาคมอีกเพราะตอนนี้มันเรียบเรียบเรียบหางเสียงมันต้องมีการแบบเน้นให้มันคม
น้องบอมแบมครับคุณผู้ชมครับ 4G ที่ว่าแรงแล้วเจอเอวเจอสะโพกของเธอเนี่ยแรงยิ่งกว่า 4G ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แบมได้ร้องเพลง เพลงมันๆสนุกแล้วก็ใช้ลูกคอเยอะมากเลยค่ะแล้วมันจะทำให้เต็มที่ค่ะเพราะว่าแบมต้องการนำเงินนี้ไปสมัครเรียนต่อค่ะ
สุริยา เวลาลับสุดขนานับ